ก็บอกแล้วกลางคืนแม่บอกให้นอนวิกัสก็ไม่ค่อยนอนทำอะไรกลางคืนกลางค่ำเช้ามาก็กินข้าวเสร็จก็ง่วงจะนอนอีกแล้ว แต่งตัวเตรียมเข้านอน นี่กี่โมงยังไม่แปดโมงวิกัสจะนอนละ หนาวด้วยใช่ไหม ไม่อยากอยู่ข้างนอกกลับเข้ามานอนละ แต่งตัวรอจะนอนแล้วเหรอครับคุณวิกัส
พี่ก็บอกว่าหนาวมากเลยอะอยากจะนอนนะแต่แต่งตัวหล่อแล้วจะนอนนะแม่อย่ารบกวนวิชั่นนะครับ